เดี๋ยวดื่มกาแฟกันนะคะ กาแฟลิฟเน็ตค่ะ กาแฟคุณณวัฒน์จ้า ตัวนี้มี ถั่งเช่าแล้วก็เห็ดหลินจือนะคะ เป็นตัวช่วยดูแลสุขภาพของเรา กลิ่นหอมมาก หอมจริงๆ มันก็จะมีกลิ่นสมุนไพรนิดๆเนาะ โอ้ย น่ากินมาก หอมด้วย หอมด้วยค่ะ วันนี้นะคะ ฝนมันตกแต่เช้าเลย ตกตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะ อากาศเย็นนะคะ ก็เลย อยากหาอะไรอุ่นๆทานตอนเช้านะคะ นี่เลย ปกติก็จะทานช่วงสายๆเนาะ แต่วันนี้คือแบบอากาศมันเย็นเนาะ นี่เลยแนะนำนะคะ กาแฟตัวนี้ค่ะ กาแฟลิฟเน็ตค่ะ กาแฟคุณณวัฒน์นะคะ ผสมถั่งเช่าและเห็ดหลินจือนะคะ ตัวนี้แนะนำค่ะ ดื่มทั้งทีเราก็เลือกที่มีสุขภาพแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดื่มด้วยกันนะจ๊ะ